ละครคูลนะเธอเธอเธอตอน หวานเย็น ฉันรักคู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  ความเดิมตอนที่แล้ว คุณเต่าและคุณสีฟ้ากำลังประชุมเครียดกับโครงการ 8,000 ล้าน และเหตุการณ์ที่ทำให้เย็นจิตเข้าใจผิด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 
คุณหญิงครับ เฮ้ย คุณหญิงเย็นกัลยา วงเย็นจิต ได้อนุมัติให้ คุณเต่า และคุณสีฟ้า เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ ทั้งหมดครับ
คุณสีฟ้าคะ
ครับ
หญิงนุชขอติดรถไปด้วยหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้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 เลยครับได้เลยครับ ไปไหนครับ
ด้านเมือง
ดอนเมืองโอเค ดอนเมืองก็ดอนเมือง ไม่เป็นไรสี่
วันนี้คุณสีฟ้า present งานเก่งมากเลยนะคะ
ผมคิดว่าที่ผมได้งานเนี้ยนะครับก็เพราะว่าสีเบเยอร์คูล2 in 1นี่แหละครับสีทาทับหน้าและสีรองพื้นในถังเดียวกัน ที่สำคัญนะครับไม่ต้องผสมน้ำ
ฮะ คุณสีฟ้าคะ
ครับ
พวกเราช่วยซื้อพวงมาลัยของคุณป้าผู้น่าสงสารดีไหมคะ
อือหือ
หญิงนุชเห็นแล้วดูสิของร้อนน่าดู
แหมคุณนุชนี่นอกจากหน้าตาดีแล้วยังจิตใจดีอีกนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับอุดหนุนป้าเขาซะหน่อยวันนี้วันโกนพอดี
คุณป้าคะซื้อพวงมาลัยหน่อยค่ะ คุณป้า ซื้อพวงมาลัยหน่อยค่ะจะขายไหมพวงมาลัยอะป้า
ขายจ้ะ
พวงเท่าไหร่จ๊ะ
พวงละ20 บาทจ้ะ ซื้อหนึ่งแถมสอง
คู่คุ้มจริงซื้อหนึ่งได้ถึงสอง เหมือนสีเบเยอร์คูล2 in 1
โอ๊ยทำไมแพงจัง10 บาทได้ไหมป้า
หนูจ๋าอย่าต่อราคาป้าเลยนะจ๊ะ ป้าน่ะขายถูกแล้ว สงสารป้าเถอะ แค่พวงมาลัยป้าพวงละ10 บาท20 บาท หนูก็ต่อป้าอยู่นั่นแหละ หนูเอาฟรีไหมจ๊ะป้าจะให้ ถ้าหนูอยากได้ของดี คุ้มค่า คุ้มราคา ก็ต้องสีเบเยอร์คูล2 in 1 เย็นขึ้น ทนกว่า ประหยัดเวลา2 เท่า
เอะอะอะไรก็สีเบเยอร์คูล2 in 1 อยู่นั่นแหละอ่ะเอาไป3 พวง15 บาท
อืม อ่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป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